แยมนมไข่สินค้าเข้าแล้วนะครับ หลังจากที่ขาดหายไปประมาณ สิบ วันนะครับ ปิดตะกร้าไป สิบ วัน อันนี้ของเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เอามาเติมให้ สองตันสองนะครับ แยมนมไข่ก็มันก็คือขนมเนี่ยแหละ ที่ตกเกรดนะจากโรงงานผลิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมเอาไปผสมกับเหยื่อสูตรต่างๆนะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความมันนะ ให้เหยื่อกระจายกลิ่นได้ไกลนะครับ หรือบางคนก็อาจจะแค่เอาไปปั่นผสมกับลำทำเป็นพวกลำบุ่งลำบ่มอะไรพวกนี้นะครับ อ่า หรือว่าผสมกับลำผสมน้ำตกได้เลยก็มี ตัวนี้เนื่องจากมันเป็นของตกเกรดจากโรงงานนะ มันก็เลยจะสีไม่สม่ำเสมอนะครับ ลูกค้าบางคนบอก รอบที่แล้วได้สีออกขาวๆ รอบนี้ทำไมมาเหลือง บางคนก็รอบนี้ได้เหลืองทำไมรอบ รอบต่อมาเป็นสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันเป็นสินค้าตกเกรดจากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้คือขาวเลย ก็คือมันน่าจะอบไม่ได้ที่ละสีมันก็เลยไม่ได้นะครับ ใกล้เคียงกับสินค้าที่เขาขายกันจริงๆก็ประมาณนี้ แต่มันอาจจะแบบไม่ฟูขึ้นรูปไม่ดีอย่างเงี้ย ก็ตกเกรดมานะครับ หรือจนแบบสีเข้มจนเกือบไหม้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มีนะ แต่แบบ ก็ยังเหมือนเดิมนะ กลิ่นก็ยังหอม ยังมีความมัน ยังมีความเป็นแบบเหมือนขนมนะครับ เอาไปใช้งานได้ปกติ แต่ว่าสีเนี่ยเรา control ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ตกเกรดมานะครับ บางรอบได้มาแต่สีขาวๆ บางรอบได้ผสมกันมานะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย อ่า ขาวบ้าง เหลืองบ้าง เขียวยังมีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า พวกนี้เนี่ยใช้งานได้เหมือนกันครับ ใช้งานได้เหมือนกัน ใช้งานได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าสีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบเข้มไปบ้างนะครับ บางทีมันก็ เหลืองสวย บางทีมันก็ออกขาวนะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องชี้แจงไว้ก่อนว่าเรา control เรื่องสีไม่ได้จริงๆ แล้วแต่ว่าจะล็อตนั้นน่ะ จะได้มาสีอะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะปั่นผสมผสมกันไปให้นะครับ สนใจสินค้านะครับ ก็สามารถจิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ